สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะก็จะไปกิน
แมงกะพรุนกันนะคะ
แล้วก็
ยำไข่มดแดง
ยำไข่มดแดง
ตอนกี่โมงคะ
ตี
เที่ยงคืน
ยังคืนจะตี 1แล้ว
เอ้ย ไม่ใช่ ตอนตี 1นะคะ
มันไม่เห็นหรอ
มาเปิดประเดิมเลย
ต้องเอียงแบบนี้สิมันถึงจะได้เห็น
มา
เห็น
แป๊บนึงอย่าเพิ่งกิน
ใจเย็นอาจจัดจานอยู่
เราต้องรอกินพร้อมกันนะคะ ทุกคนดูสิชิ้นใหญ่ชิ้นแบบ ถึงจะชิ้นเล็กแต่ว่าได้
ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ
ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ มาเริ่ม เผ็ดมาก เอาน้ำเผ็ด นี่น้ำหนู
ชวนเถอะ
ทุกคนจะว่าเราหายไปนานมากนะ คือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้ว
ใช่ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการเรียนไปทำเรื่องย้ายโรงเรียนด้วย
ใช่กินผักด้วยนะ อุ้ย
เสียดาย ไอ้เย็ดเป็ดน้ำก็ไม่ไหล
เข้าตะกร้าพอดีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่ทำงาน
อร่อยมากนะคะ
ใครเห็นตอนดึกก็ขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ โอ้ยไอ้เย็ดเป็ด อร่อยมากมากินด้วยกันนะคะทุกคนถือว่าเราชวนแล้วนะ
เปรี้ยว
เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บ
อร่อยมาก
โ
กินไปดิ
อเค
อุ้ยเผ็ด
เชิญจ้ะ เหลือด้วยนะฮะ ขอโทษ เมม แท้ต้องเอาไปใส่นี่ด้วยมันจะได้เย็นกรอบข้างใน เอาหน้าเข้าไป อร่อยมากๆ เผ็ดสะใจมากใครชอบกินเผ็ดคือสะใจ เนี่ยนะ กินกับยำไข่มดแดงนะคะ อร่อยมาก ที่มันทำไม่ได้วะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ คลิปมันยาวแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย